แม่เป็นลูกของกึ้งมุกดาหารเมื่อก่อนนะครับเจ้ากึ้งนะครับ
โตที่ว่าได้ที่หนึ่งนะครับนะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็น
อ่าน่าจะเป็นตัวนั้น
พระเจ้าเพิ่นกำลังเป็นพิธีนะครับ
เชิญพ่อพันธุ์ที่จะโชว์ตัวนะครับเข้ามาในสนามได้เลยครับ
อ่ามอบ
ครับ
มอบกล้วยนะครับเนาะตัวหน่อยๆนะครับแต่ที่ว่ากล้วยเผือกตัวนั้นนะครับตัวละเจ็ดแสนห้าครับ
พ่อพันธุ์ที่จะโชว์ตัวครับทางไหน เชิญเลยนะครับ
เชิญควายพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ทุกตัวเชิญเลยนะครับครับ
ทั้งควายเผือกควายดำและควายแคระนะครับ เชิญเลย
ครับควายเข้าสนามครับ
โอ้ควายถ้า
ควาย ควายโชว์ทุกตัวนะครับนำเข้าสนามมาเลยนะครับ
มานี่เป็นการโชว์พอพันธุ์กล้วยเผือกครับ
นี่แหละครับพี่น้องร่วมเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับคือเจ้าเผือกน้อยตัวนี้นะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าหมายถ้าไปอยู่ในมือของเสียโต้นะฮะเตรียมเรียกเจ็ดตัวได้เลย <laughs> พอผ่านตัวนี้
เชิญเลยครับ มาตัวแรกนะครับน่าจะเป็นเจ้ามังกรฟ้านะครับเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับตัวนี้
โชว์พอพันธุ์นะครับที่นี่
เจ้าสุดยอดมังกรฟ้าตัวนี้นะครับเป็นควายเผือกที่ได้แชมป์มาแล้วหลายสนามนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ได้รองแชมป์ไปนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
มังกรฟ้า เมื่อว่าหันได้ล่องล่องชนะเลิศ
ควายตัวนี้เป็นควายที่มีสันหลังตรงนะครับ หน้าตาหล่อเหลานะครับลำตัวดี นะครับ ลูกของแก้วฟ้านะครับพ่อเขาชื่อแก้วฟ้านะครับตัวนี้
แก้วฟ้าตอนนี้ก็เป็นปู่แล้วนะครับแต่ว่า
เตรียมไว้ยังครับ
มีลูกมีหลานมาเยอะแล้ว
ยังไงพอครับเนาะ
เชิญเลยครับควายที่นำเข้ามาโชว์ในวันนี้นะครับ
ค่อยหน่อยตัวนั้นแหละครับเจ็ดแสนห้าครับท่านผู้ชมครับ
สี่ศูนย์สามนี่อะไรครับนี่
แต่ว่าเป็นถือไป
สี่ศูนย์สามนี่จะมอบมอบมอบควายหรือเปล่าครับ
รอรอครับอาจารย์รอออกไปพร้อมกันครับเพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน
โอ้นั่นแหละครับเจ็ดแสนห้าครับ
โอเค
ตอนนี้เป็นการชะ
เชิญเลยครับทีนี้
เชิญพ่อพันธุ์ควาย
กล้วยพอพันธุ์นะครับไปโชว์ครับ นี่ครับรางวัลชนะเลิศนะครับท่านผู้ชม
ที่จะโชว์ตัวเข้าสนาม ด้านไหน
ใช่เนี่ยจากชนะเลิศจากศรีนรงค์
ไมโครโฟนในเวทีขอเป็นเสียงออกตรงนี้นะครับ ขอไมค์ตัวหนึ่งที่มัน
อันนี้ที่ศูนย์สี่นี่ นะครับท่านผู้ชมโตเจ็ดแสนห้าครับตัว ค่อยเผือกตัวนั้น ที่แชมป์ครับท่านผู้ชม
ด้านนี้นะครับด้านนี้ประธานจะมาว่างั้น
จบไปนะครับนะครับที่หนึ่งที่สองก็ตกเป็นของอ่าแพร่ว่าฟาร์มจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมสำหรับอ่ากล้วยแม่พันธุ์อ่าพันธุ์แท้บ่เกินสองปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ในขณะที่ท่านแนะนำตัวแนะนำพ่อแม่
ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันน้ำนะครับกับสอนรอนท่านครับ
หรืออื่นๆแล้วนะครับ
ขอบคุณครับผม
ให้ท่าน
เอาละครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็
ในช่วงนี้นะครับจะเป็นการโชว์
มันต้องข้างหน้า
พอพันธุ์กล้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวอาจารย์สุรินทร์ธรรมรงค์ทรัพย์นะ
ก่อนสีหอดที่เปิดนะครับเชิญพรเชิญพอพันธุ์กล้วยนะครับเนาะ
จากพุทธทองฟาร์มก็คงจะได้บรรยายว่าตัวไหนเป็นตัวไหน นะช้างอุดรก็เลยจำผู้กองได้รูปรอแท้ลูกหายกล้วยไปแล้ววะ ฮะวันนั้นเจออยู่จังหวัดสุรินทร์รู้แป๊บนึงนะกลับบ้านกันมานะเพียไปนะเอ้ย เดี๋ยวจะไปหานะมาแล้วครับควายแคะควายแคะจากเชียงยืนใช่ไหมครับผมบอกคุณหมอสวัสดีครับผมผ่านไปเรื่อยกินกาแฟควายแคะที่เชียงยืนนะผมอยู่โกสุมผมผ่านไปเรื่อยอยู่ นะหลายตัวนะครับอาจารย์
ในช่วงที่รอพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่นะครับ เราจะ ให้คุณหมอสราวุธ ได้แนะนำควายแคะ สีชมพูคุณหมอนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงมีน้ำเชื้อจำหน่ายไหม พ่อแม่เขาชื่ออะไรนะครับเรียนเชิญคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับผมสารวุฒิเสงกิจนะครับเจ้าของควายแคระหรือว่าที่รู้จักกันในนามกาแฟบ้านควายแคระนะครับ สำหรับตัวพ่อพันธุ์เนี่ยครับเป็นพ่อพันธุ์เผือกแคระ ซึ่งในปัจจุบันเรามีอยู่ตัวเดียวในประเทศไทยที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับก็เป็นควายที่เชื่องแสนรู้ ข้าวเหนียวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอามือหน่อยครับ นะครับนี่คือข้าวเหนียวตอนนี้อายุเก้าปีนะครับ อายุเก้าปีแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เราใช้อยู่ในฟาร์มตอนนี้เรามีแม่พันธุ์อยู่สี่สิบกว่าตัวนะครับที่ผสมข้าวเหนียว แล้วก็ ควายทั้งสองตัวนี้ เราได้พาไป ออกรายการปัญญาตลาดแตกนะครับที่เวิร์คพอยท์ จะออกอากาศวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
สิบเอ็ดสิงหานะครับ
ครับผม
เวิร์คพอยท์
สำหรับตัวเล็กครับสำหรับตัวเล็กชื่อว่า น้องเขากล้องครับ
เมื่อกี้ข้าวเหนียวทีนี้มาข้าวกล้องแล้วนะ
เขากล้องก็เป็นลูกของข้าวเหนียว
เป็นไงฮะข้าวกล้องเป็นไง
เขากล้องสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านผู้ชมครับ โอ้เมื่อกี้ข้าวเหนียวทีนี้ข้าวกล้องแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณขอเสียงปรบมือให้คุณหมอมัสลาวุธด้วยครับนะฮะ
ขอบคุณคุณหมอสราวุธครับควายเตี้ยชุดต่อไปของ ควายงามเมืองอุบลนะครับแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผม คันชิตเนาะ ในนามที่คนรู้จักเนาะครับเฟซบุ๊กคันชิตรัตนวงศ์ครับผม ควายชื่อว่าเจ้าสูงส่งนะครับตัวนี้ ครับ
นี่จากอุบลนะครับผม
ไอ้ที่เห็น เป็นสีชมพูนี่คือชื่อปอยฝ้ายนะครับ
ปอยฝ้าย
คือคือคือการปอยฝ้ายครับ กัปตันใจแสวงฟาร์มนะครับเดี๋ยวให้ทางฟาร์มแนะนำตัวเลยครับ
ใจแสวงฟาร์ม มันแข็ง
นี่เป็นฟาร์มของเสี่ยอุ่นนะครับเสี่ยอุ่นหนองบัวลำพู
ครับกับกัปตันครับ กัปตันใจแสวงฟาร์มครับควายงามหนองบัวลำพูครับ
จากหนองบัวลำภูครับ ใจแสวงฟาร์มพอพัน
ครับใจแสวงฟาร์มหนองบัวลำพูนะครับ
พอพันธุ์คนไทยนะครับเป็นยุคดับ
ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ้าวกัปตัน
เป็นเศรษฐีแสนแชมป์เลย
ไหว้ท่านผู้ชมหน่อยครับกัปตันไหว้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
กับกับตันนั่นเลยนี่ไว้
ขอเสียงปรบมือให้กับกัปตันหน่อยครับ
ไว้ได้ไว้ได้พร้อมไม่ช่วย
ทีนี้ก็มาถึงยักษ์ใหญ่
อันนี้เป็นพอพันธุ์กล้วยแขกนะครับบอกว่า
ที่คัดสรรมาของประเทศนะครับ เริ่มที่ เสี่ยต่อเลยแนะนำควายตัวเองนะครับว่า พ่อ